สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง AutoNexus Reviews วันนี้เรามีโอกาสพิเศษในการรีวิว Audi Q สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็น เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่รวมความหรูหราสมรรถนะ และการออกแบบที่ล้ำสมัยไว้ด้วยกันเราจะพูดถึงภายในภายนอกสมรรถนะราคา และความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์พรีเมียมแบบนี้แล้วมาเริ่มกันเลยครับ เมื่อมองจากภายนอก Audi Q สอง สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าเลดที่ล้ำยุคกระจังหน้าของ Audi แบบ Single Frame ที่ดูแข็งแรงและรายละเอียดที่ออกแบบมาอย่างประณีตเช่นขาล้ออัลลอยที่มีดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้ว ในรุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่นสูงอาจมีล้อใหญ่ และตกแต่งแนวสปอร์ตมากขึ้นตัวถังมีมุมเอียงหลังคาเล็กน้อย เพื่อให้ดูปราดเปรียวแต่ก็ยังคงความสูงและพื้นที่มุมมองสำหรับผู้โดยสารในรถเป็นอย่างดีกระจกมองข้างเส้นแนวชายล่าง และกันชนท้ายถูกออกแบบให้ดูมีมิติ และเมื่อแสงตกกระทบตัวรถเหล่านี้ จะให้เงาสะท้อนที่สวยงามจริงๆ พอเข้ามาดูภายในคุณจะพบกับการตกแต่งที่ให้ความรู้สึกหรูใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังและหุ้มด้วยวัสดุตัวเลือกพรีเมียมแผงหน้าปัดดิจิทัลที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลายรูปแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่จับถนัดมือมีลูกเล่นเลด Ambient Lighting ที่สามารถเปลี่ยนสีหรือความเข้มได้ตามอารมณ์ หรือโหมดขับขี่พื้นที่สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่อึดอัดมากมีพอร์ต ยู เอส บี หลายจุดช่องชาร์จไร้สายในรุ่นที่มีออปชันให้พื้นที่เก็บสัมภาระมากพอสำหรับการใช้งานประจำวันและทริปสั้นๆ การออกแบบฝาหน้าแดชบอร์ดช่องปรับอากาศ ระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์และระบบนำทางทำให้การขับขี่สะดวกสบาย มาดูด้านสมรรถนะกันบ้าง Audi Q สอง มีเครื่องยนต์หลายรุ่นให้เลือกเช่นเบนซิน ที เอฟ เอส ไอ ความจุประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พี เอส พร้อมแรงบิดที่เหมาะสมทำให้สามารถเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาที่ไม่ช้าเกินไปสำหรับผู้ที่ต้องการขับขี่ในเมืองดีมากน้ำหนักตัวรถไม่มากเกินไประบบช่วงล่างถูกเซตมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการเกาะถนนพวงมาลัย ให้ความรู้สึกเฉียบคมในโหมดสปอร์ต และมีโหมดขับขี่หลายแบบให้เลือกเช่นโหมดประหยัดโหมดสบาย และโหมดสปอร์ต เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับได้ตามสภาพถนน หรืออารมณ์การขับขี่โดยรวมระบบเบรกดีมีความมั่นใจในการหยุดรถระบบช่วยเหลือต่างๆ เช่นเซ็นเซอร์จอดรถกล้องถอย หรืออาจมีระบบช่วยเหลือผู้ขับอื่นๆ ในรุ่นสูงขึ้น เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่หรู Audi Q สอง รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ สามารถยืนหนึ่งได้ในแง่ของคุณภาพวัสดุการตกแต่งภายในและความรู้สึกพรีเมียมที่ผู้ขับจะได้รับ ส่วนในเรื่องสมรรถนะถ้าเลือกเครื่องยนต์ที่แรงกว่าก็จะได้ประสบการณ์การขับที่สนุกขึ้น แต่ถ้าเลือกแบบพื้นฐานก็ยังพอใช้ได้ดีในการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกลในระดับปานกลาง เรื่องของราคา Audi ตั้งราคาขายในตลาดหลักๆ เอาไว้อย่างเป็นทางการในสหราชอาณาจักรว่าในรุ่นพื้นฐาน สปอร์ต จะเริ่มต้นประมาณ สามหมื่น สามร้อยสี่สิบ ปอนด์แล้วแต่รุ่นและออปชันที่เพิ่มเข้ามารุ่น S-Line หรือ Black Edition ราคาก็จะแพงขึ้นตามการตกแต่งล้อขนาดและอุปกรณ์พิเศษต่างๆ เช่นหลังคาแพนโนรามิกกระจกรอบคันระบบเสียงพรีเมียมและแพ็กเกจเทคโนโลยีเพิ่มเติมหากนำเข้ามาในประเทศไทย หรือเอเชียราคาก็ต้องบวกภาษีนำเข้าภาษีสรรพสามิตและค่าขนส่งซึ่งอาจทำให้ราคาสูงขึ้นมาก สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจ Audi Q สอง สองพันยี่สิบหก มอบความคุ้มค่าในหลายมิติถ้าคุณให้ความสำคัญกับความพรีเมียมความสบายในการขับขี่และความหรูหราพร้อมกับสมรรถนะที่ไม่เลวร้ายมันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก แต่ถ้าคุณขับในเมืองหนาแน่นมากอาจต้องพิจารณาตัวเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน หรือรุ่นที่อุปกรณ์พื้นฐานเพียงพอ เพื่อให้ค่าใช้จ่ายรวมในการถือครองลดลง โดยสรุป สองพันยี่สิบหก Audi Q สอง คือรถที่ทำออกมาได้ดีทั้งการออกแบบภายนอกภายในสมรรถนะและอุปกรณ์ที่ทันสมัยมันเหมาะกับผู้ที่อยากได้ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด แต่ไม่อยากละทิ้งความหรูความสะดวกสบาย และประสบการณ์ขับขี่ที่ดีถ้าราคาหรือออปชันที่คุณต้องการเข้ากับงบประมาณมันคือรถที่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoNexus Reviews เพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆวิดีโอหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ